สวัสดีครับผม วันนี้ก็เป็น อี พี ของ เพาะไรทะเลอาร์ทีเมียนะครับ Day ทู แล้วกันวันที่สองนะครับผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆจนครบ ยี่สิบห้า วันเลยแล้วกัน ถ้า ขยันนะครับ อาจจะมีข้ามบ้างนะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆเลยกันนะครับ ก็ นี่นะครับผมต้องใช้ไฟฉายหน่อยนะ จะได้เห็นชัดๆนะครับ นี่ก็เป็นวันที่สองแล้วนะ คืนที่สองแล้ว นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดูดีเป็นอย่างมากเลยนะ ผมก็มีตักตัวที่ตายบ้างนะครับ ไอตัวดำๆข้างล่างล่างนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวตายนะทุกคน น่าจะเป็น ที่ดูไว้น่าจะเป็นขี้มันนะครับ ตัวตายก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะ เพราะผมตักไปส่วนหนึ่งแล้ว ตักไป ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะเยอะมากนะ ตัวตอนแรกๆนึกว่าดำๆนี่นึกว่าตัวตายนะ แต่พอส่องกันดีแล้วมันไม่ใช่นะครับผม มันเป็น เหมือนขี้มันมากกว่านะครับ แล้วด้านล่างเนี่ยเห็นไหมทุกคน ผมซูมให้ เห็นไหม ตัวเล็กๆมันค่อนข้างเยอะ ขึ้นเรื่อยๆเลยนะ แบบ มีทุกอนูนะครับ ส่วนผมก็ตรงนี้จะเป็น จะเป็นไอ้นี่เขานะครับ เป็นคราบนะครับ คราบลอกคราบ ไอ้พวกนี้มันใช้ แคลเซียมในการลอกคราบเลยนะครับ เราใช้เกลือไปแล้ว เกลือมันมีแคลเซียมแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นการผสมพันธุ์มันนะ อันนี้ผมก็เผอิญนะครับ ผมไปอ่านมาว่ามันกินยีสต์ด้วย แล้วก็กินพวกสาหร่ายสไปรูน่าด้วยนะครับ แล้วบ้านผมอะ พอมาค้นดูดีนะครับ บ้านผมมันมีเว้ย บ้านผมมันมีสาหร่ายสไปรูน่า <laughs> คือตรงนี้นะครับ ก็คือตู้ อะนะ ตู้ ตู้ผีเสื้อเวียดนามผมนะครับ ไอ้ตู้เนี้ย ผมทำไม่นานมากๆนะครับ จนมันเกิดอย่างนี้แล้วผมก็ไม่ได้เอาทิ้งนะ ไม่นึกถึงเลยนะวันนี้จะได้ใช้จริงๆนะครับ <laughs> ผมก็เอามาหยิบมือนึงเนี่ย ไม่เยอะนะครับ มันกินกันไม่ค่อยเยอะนะ พอเห็นเห็นแล้วอะผมว่าหย่อนๆไว้นะครับ เนี่ย ครับ ถ้าใครมีตะไคร่นี้นี่ เก็บได้เก็บนะครับ มันกินนะ เนี่ย มันกินกันนะครับ นะ มาเกาะกินกัน นะครับผม เพราะว่าผมเห็นจากทางร้านมันเขาก็เอามาใส่ไว้นะ ก็เลยโอเค มันกินกันก็ดีนะครับ ผมจะได้ มีอาหารเสริมมันด้วยนะครับ ก็มีสาหร่ายนะครับ แล้วก็มี อาหาร ที่ผมซื้อมาจากใน Shopee นะครับ เขาน่าจะผสมยีสต์ผสมอะไรมาด้วย พวก วิตามินอะไรของเขา ผง ผงนมอะไรอย่างนะ ที่ผมไปอ่านมาใน ChatGPT นะครับ นี่ถ้าทุกคนเห็นนะ มันจะมีฝุ่นขาวๆเต็มไปหมดเลยนะ เพราะว่ามันเกิดการลอกคราบนะครับ ในนี้ ครับ ผมซูมให้ จะเห็นชัดๆ เนี่ย เห็นไหม มีเขียวๆนี่คือตะไคร่นะครับ จริงๆถ้าเลี้ยงดีๆนะ ผมว่าทำตะไคร่แบบเกาะโฟมมาเยอะอย่างนี้นะ มันก็มีของกินแล้วนะ นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน ปรับไฟก่อน โอเค เห็นไหม ตัวเล็กมันก็มาตอดกินนะครับ มันเยอะไปหมดเลยนะทุกคน หลายหลายหลายพันหลายแสนตัว เนี่ยเต็มหมดเลยครับ วันแรกไม่เห็นนะครับแบบนี้ พอตักไปให้ปลากินนะวันนี้เผอิญช้อนไป ให้ตัวตายๆให้ปลากินด้วยนะครับ มีอันจริงแอบน่ากลัวนิดนึงครับ เพราะว่าผมช้อนไปเมื่อวานนะครับ ตัวเป็นๆอยู่เลยนะครับ มีเรนโบว์ไชเนอร์ผมร่วงไปตัวนึงนะมันท้องอืดนะครับ ก็จะมีปลาบางประเภทเหมือนกันนะที่ รับไม่ได้นะ แต่เพราะถ้าเป็นปลาไทย แม่โขงอะไรปลาอะไรผมว่ามันรับได้นะ แล้วก็ปลาบู่ ธรรมดา ที่เป็นปลาบู่พวกเลนติเปสอะไรเงี้ยผมว่ากินได้นะ เพราะว่าไอ้พวกนั้นตอนอ่อนๆมัน เคยอยู่ในน้ำเค็มไงกระเพาะมันน่าจะพอไหวนะ แต่ถ้าเป็นปลากลางตู้ปลากลางน้ำนะครับ ที่แบบไม่อึดเท่าไหร่เป็นปลานอกอะไรแบบนี้นะ เพราะว่าน่าเป็นห่วงนะครับในการให้นิดหน่อยนะครับ แต่ผมก็จะให้ปริมาณที่แบบโอเคเลยกันปรับปรับไปนะครับผม แต่ถ้าเป็นปลากุหลาบเนี้ยที่ผมปลาเนี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมวิ่งวิ่งปลากุหลาบเนี่ยสวยไหมผมจะลงตู้ปลาไทยด้วยนะครับ ปลาปลากุหลาบนะครับ ม้ามุกกุหลาบนะครับ สวยๆนะ ปลาไทยกินก็ไม่มีปัญหาเลยนะ ยิ่งบูนี่ยิ่งกินไม่มีปัญหาเลย นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มันไปกระจุกอยู่ตรงนู้นแล้วนะครับ การเลี้ยงนะ มีไฟนี่ยิ่งดีเลยนะ มันรู้สึกตื่นตื่นตัวนะ มันไอ้พวกนี้มันโดนไฟแล้วมันกระจาย นะครับผม ส่วนออกซิเจนนะครับ ผมก็เปิดสองหัวเลยนะครับ ก็เป็น เนี่ย ตอนแรกตอนแรกกระจายนะ กลัวมันแบบแรงเกินนะครับ ก็เลย อยู่ที่เดียวกันแล้วก็กระจายให้มันอยู่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยว ถ้ามันโอเคแล้วผมน่าจะลดเหลือหัวเดียวแหละนะครับ เพราะว่าผมว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างแรงไปหน่อยอ่ะนี่หัวหนึ่งนะครับ เราดูหัวเดียวก็ประมาณนี้ โอเคนะหัวเดียวมันก็กระจายทั่วนะครับ เนี่ยดูสังเกตมันก็จะปิวๆนะใช่ไหมมันก็จะมี เงี้ยมันจะปิวจนตายเลยนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแรกๆผมใส่ไปละ ก็ให้มันไปอยู่สองหัวก่อนนะครับ ตัวที่ตายก็มีนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นตัวแก่ไง ครับ แต่ดูไม่ค่อยออกแล้วแหละนะครับ ส่วนมากจะเหลือแต่ตัวมันเป็นแล้ว ไปอยู่หมกตรงนู้นจนเต็มเลยนะครับ ไม่รู้ไม่รู้มันทำอะไรกันนะ ผมเห็นมันก็จับคู่ผสมพันธุ์กันไปเรื่อยนะ อย่างเงี้ย สองตัวขี่กันเงี้ย ก็คือผสมพันธุ์กันนะครับ ถ้าเห็นอย่างเงี้ยรอมีลูกได้เลยนะครับ ไม่เพาะแล้วนะปลาเพาะไรทะเลแทน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะโตไวขนาดไหนพวกเล็กๆไอ้ฝอยเนี่ยอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวเล็กๆแบบแรกเกิดนะครับ ก็มีอายุยี่สิบห้าวันนะ ไอ้พวกนี้นะถ้ามันตัวเล็กๆนี้ผมก็โอเคนะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะไอ้พวกนี้นี่อนุบาล ลูกปลาได้ด้วยนะครับ ก็ดีขึ้นมาอีกนะครับ หาพวกช้อน ละเอียดละเอียดนะครับอนุบาลลูกปลาไปนะครับผม เห็นไหมมันก็แบบ ผมว่าเนี้ยน่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียอย่างเงี้ยนะมีไข่อยู่ตรงตูดนะครับตัวเมีย เนี่ยเป็นไข่เงี้ยแล้วตัวผู้ก็ตามตูดมันไปนะครับ ตัวนี้ก็กินนะครับนี่ตัวนี้ลอกคราบนะ นี่มันก็เป็นมันมันเหมือนชนิดสายพันธุ์กุ้งชนิดหนึ่งนะครับนี่ลอกคราบ นะครับ สาหร่ายก็ปลิวไปปลิวมานะครับ เมื่อวานผมลองให้สาหร่าย อันนี้ไปแล้วนะครับสาหร่ายแบบ ผงนะครับไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ผมว่าให้สาหร่ายจริงๆมาเลยดีกว่าเงี้ย เนี่ยมันก็มาตอมกินกันนะครับ ตัวเมียตัวผู้มามาเกาะนะครับ อืมก็เท่ไปดีนะอีกแบบนึงไม่เคยเลี้ยงอะไรอยู่ทะเลทะเลนะครับ ในเวลามันปลิวมันก็จะโดน กระแสน้ำนะครับ เหมือนเป่าอาร์ทีเมียแหละทุกคนมันคืออาร์ทีเมียที่เราเป่ากันนั่นแหละนะครับก็ต้องมีแรงนิดนึงนะให้มันแบบ เคลื่อนที่ไม่เหนื่อยนะครับ เอาจริงถ้ามันตัวแบบสักเท่านี้ก็พอแล้วนะครับ มีตลอดก็โอเคแล้วนะแต่ดูดูดูนะไอ้ที่มันที่มันไปปิวเป็นคุณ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 เนี่ย คือ คราบมันทั้งนั้นเลยนะ เห็นไหมคุณคุณคุณผ่าหน้าไปนะ ที่ไม่ดิ้นน่ะคือคราบหมดเลยนะ เออของเสียแอบเยอะนะครับอาจจะ ต้องเปลี่ยนน้ำสักวันหนึ่งถ้ามันเริ่มแดงนะเห็นเขาบอกกันว่าถ้ามันน้ำมันเริ่มแดงหรือว่ามีกลิ่นหรือว่า ไม่ใสเงี้ยผมว่าวันนี้เริ่มใสนะเพราะว่าผมให้อาหารไปไม่เยอะนะครับ คือว่าเริ่มใสมาเลยแหละนะครับ เมื่อเช้านี่ขุ่นกว่านี้เยอะเลยนะครับอันนี้ผมเริ่มใสๆมาแล้วก็เดี๋ยวจะไม่ได้ให้อาหารนะครับ เดี๋ยวค่อยให้พรุ่งนี้เช้าหน่อยหนึ่งนะครับ แตกมาแล้วมันแตกรังมาแล้ว พอเราเอาไฟส่องมันก็แตกรังมานะครับ วันนี้นะกันนะครับสำหรับ day ทู นะครับก็ยังไม่ทำอะไรนะครับก็แค่เอาออกซิเจนมาไว้จุดๆเดียวนะครับ ที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ให้อาหารตอนเย็นไปแล้วนิดนึงนะนิดเดียวนิดเดียวจริงๆให้ครั้งนี้นิดเดียวจริงๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรักษาคุณภาพน้ำไว้ดีกว่านะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงต่อไปก็คือผมเอาสาหร่ายสไปรูน่าผมมาใส่เองนะครับ แล้วก็มีลูกๆเพียบเลยนะครับตัวเล็กอ่อนๆก็เริ่มโตกันแล้วนะมันโตไวจริงๆนะพวกนี้ ครับแล้วก็มีพวกคราบเริ่มเยอะแล้วนะครับ ใช่ไหมครับคราบขาวๆเนี่ยคราบมันนั้นเลย นะครับ โอเคครับผมวันนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาอัปเดต Day ทรี ในพรุ่งนี้แล้วกันครับเดี๋ยว ไปกันนะครับ